ตอนนี้เครื่องมีปัญหาที่ว่ามันไม่ตัดสายนะครับ ไม่ตัดสายเรามาดูว่ามีปัญหาแบบไหนกันนะครับ ดูแล้วก็ปกตินะครับ ทุกอย่างก็ปกติอยู่นะ อ่า เดี๋ยวเรามาเสียบสายดูว่ามันเป็นยังไง ลูกค้าบอกว่าไม่ตัดสายนะครับ โอเค รับดูนะครับ อ่า ตอนนี้มาตัดสายแล้วนะครับ อ่า ตัดสายปกตินะครับ ทีนี้เนี่ย มันจะตัดบ้างไม่ตัดบ้างนะครับ ก็คือต้องเปลี่ยน limit ตัวนี้นะครับ เมื่อกี้คือจะไม่ตัดเลยนะฮะ ก็ต้องเปลี่ยน limit ตัวนี้นะครับ อ่า ก็ไม่มีอะไร ก็คือตัวนี้ทีแรกนะครับ ก็จะไม่ตัด เพราะว่า limit ตัวนี้มันเสียแล้วนะครับ มันก็จะตัดได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่ตอนเนี้ยปรากฏว่ามันตัดได้นะครับ เดี๋ยวมันก็จะตัดไม่ได้ ก็เปลี่ยน limit switch ตัวนี้นะครับ ที่ใช้สายพันนะครับ ผมจะต้องเปลี่ยนนะครับ คือเมื่อกี้แรกๆที่ลูกค้าแจ้งมาตอนผมมาถึงเนี่ย มันก็ไม่ตัดเหมือนกันนะครับ แต่ผมก็ลองใส่ดูถอดแล้วลองใส่ดูอีกรอบนึงนะครับ ก็ปรากฏว่ามาตัดสายอย่างที่เห็นนะครับ มาตัดสายได้นะครับ ก็ที่แน่ๆก็เปลี่ยนเปลี่ยนดีกว่านะครับ ก็เปลี่ยนสายไปเลยดีกว่า ไอ้เปลี่ยน limit switch นะครับ ลองอีกรอบหนึ่งอ่า ตอนนี้ตัดนะครับ อ่า ตอนนี้ตัด แต่เมื่อกี้ไม่ตัด อย่างที่บอกนะครับ ให้เปลี่ยน อ่า limit switch ตัวนี้นะครับ ถ้าไม่ตัดนะครับ ให้เปลี่ยน limit switch ตัวนี้ แล้วก็เวลาต่อสายนะครับ ขากลางนะครับ ขากลางว่างไว้นะครับ ใช้ขานอกสองขานะครับ จะต้องเปลี่ยนถ้าเป็นอย่างนี้เดี๋ยวมันก็เป็นนี่นะครับ ก็เปลี่ยนของใหม่เลยดีกว่า เดี๋ยวจะได้ไม่ไม่เป็นปัญหาตรงนี้อีกนะครับ แล้วก็ทีแรกก็จะตั้งตรงนี้ไม่ได้ แต่ผมตั้งเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ตั้งไปแล้ว ผมก็ไม่ตัดนะ ก็อย่างที่ลูกค้าแจ้งไม่ตัด พอถอดออกมาแล้ว อ่า ผมลองใส่ไปใหม่ แต่ว่าจะถ่ายให้ดูนะฮะ ปรากฏว่ามันทำงานได้นะครับ ก็เลยตัวเนี้ยที่แน่ๆก็คือเปลี่ยนไปเลยดีกว่านะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ ก็ไม่มีอะไรก็ให้ให้ดูเท่านี้นะครับ วันนี้ แล้วนะครับ โอเคครับผม ไอตัวเนี้ย ตัว N เอ็น ซี เนี่ยมันจะต้องมันจะต้องเสียงดังนะครับ ตัวเนี้ย แต่ทีนี้ไม่ดังนะครับ กดไม่ดัง จริงๆเวลาปล่อยมันจะต้องดังนะครับ ตัวเนี้ย เห็นไหมฮะ ไม่มีเสียง นะครับ ไม่ขึ้น โอห์มก็ไม่ขึ้นนะครับ ไม่ดังนะครับผม ก็คือตัวนี้เสียนะครับ ปกติแล้วสองขานี้จะต้องดังนะครับ เพราะว่าวงจรมาถึงกันนะครับผม เนี่ยครับผม ไม่ดังนะครับ อ่า ไม่ดัง ทีนี้ว่าไอตัวมิเตอร์ดังไหมอ่า ดังนะครับ ดังนะครับ อ่า ก็คือตัวนี้เสียนะครับผม limit switch อันนี้ตัวใหม่ที่ผมใส่เข้าไปแล้วนะครับผม โอเคครับผม